ไปถึง
ไม่อิ่ม
จงเหนือฝันนั้นเอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้อันตรายจังเลยในน้ำ
ใช่ใช่ผมบอกแล้วมันมีสิ่งน่ากลัวอยู่ได้ไผ่มาแล้วครับ โอเคคุณกิฟคุณรออยู่เลยนะเดี๋ยวผมมา ฉันจะไม่ยอมตายหรอกกูจะไผ่ตบแน่มึง
โอ้โหแล้วของในน้ำมันมีอะไรบ้างนะครูทำหายไปอ่ะ
มีเมล็ดเบอร์รี่ครับแล้วก็มีดาบมีอะไรพวกนี้แต่ไม่มีเพชรไม่มีหินไม่มีเอ้ยไม่มีแร่ ไม่มีของแร่เลยสักอันเดียว
โอเค ถ้ามีของแรกคงไม่เป็นไรมั้ง
ใช่ที่เหลือมันเป็นของแบกอ่ะคุณนึกภาพออกไหมเดอะแบกอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรามาตรงนี้เพราะว่าเราจะมาเอาไอ้นี่แหละ
เพียนเกมเมอร์ ไข่ว้าย อะไรเนี่ย
เออตายสักทีเลย
โอ้ โอ้พี่แอด
เรียบร้อย
สวัสดีคุณพี่แอด
โอเค
เป็นไงบ้างเกมเมอร์กลับมาได้ไหม
กลับมาได้แน่นอนคุณจะกลับบ้านไปนอนก็ไปนอนก่อนไป
อุ้ยตายตาย โอ้สวัสดีโอ้โหเป็นโรคตาเหล่ตาเขหรือคะ คุณค่ะ คุณค่ะ
โอ้ยไอ้หางามไส้
กูตรงไหนเนี่ยว้าว มีแสงออโรราด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวผมไม่ดีนะ
วันนี้ไม่ใช่สายรุ้งแต่เป็นออโรราเหรอ
กลับบ้าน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 
ไหน ไปหอแล้วเหรอ
ได้ขอละ
ไข่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคพี่กลับบ้านก่อน โอ้ my god ครูนอนดิ
นอนอะไรผมยังไม่ถึงเลยแป๊บนึง
นี่คือเหตุผลที่คุณครูไม่นอน
เหตุผลที่ผมไม่นอนเพราะว่าซอมบี้มันอยู่ข้างล่างไง creeper ไปก็มาระเบิดโอ้โห creeper โคตรใจดีโอ้ย
เรียบร้อยละ
โอ้ย เออ เออ
8 โมงเช้าวันอังคาร
เออ มาแล้วเกมนี้เราวางของใส่กล่องแล้วนะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมา
เราวางของใส่กล่องแล้วลาก่อน
ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ที่นี่ที่เราตายที่ไหนวะ
เออเออโอ้โหแม็ก
อ้าว
คอหักตายเฉย
เป็นอะไรตาย
โดนซอมบี้ฆ่าตาย ตัวที่ยังไม่ได้รับทันรับรู้เหตุผลเลยว่าฆ่าตายเพราะอะไร
ว้าย โอ้ no
ไม่อยากอีก
ทุกสิ่งทุกอย่างของเราอยู่ในนี้โอ๊ยเราไปอีกรอบแน่เลยไม่นะ โอ้ย
อย่ามายุ่งกับกูนะอย่ามาอยู่กับกุ้ง
ไม่ตาย อยู่กับกุ้งเอออย่าพูดอยู่คำหยาบอย่ามาอยู่กับกุ้ง
ใช่โอ้เดี๋ยวโอ้โห skeleton ติดไฟไปเลยครับ
โอเคเราหยิบของคืนมา ของเต็มอีกบาบอ
ขอคืน
เอาไงดีเนี่ย
ไหนเลย
ทิ้งอะไรดีนะ
คุณเจออะไรบ้างคุณเจออะไรบ้างน่าสนใจไหม ของที่คุณหยิบมานี่คือของของคุณเลยใช่ไหมที่คุณตาย
ใช่สิ
โอ้ไปว่า
โอเค
ตอนนี้เราวางน้ำตาลให้แล้วนะอยู่ในกล่องเราลองไปดูดิ
โอเคกลับมาละ อุ้ยเขาทำบ้านเสร็จแล้วคุณครู
โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวผมไปดูฮะเดี๋ยวผมไปดู
โอ้ สร้างบ้านเสร็จแล้ว
มาดูกันโอ
สวัสดี้ค่ะโอ้สร้างบ้านเสร็จแล้วอ่ะ
สวัสดีครับบ้านโอ้โหบ้านโอ้โหเขียนไว้ได้นะยูริเชฟ
พี่ยูริฟ เขาบอกว่าเปิด9 โมงเช้าปิด
สวัสดี
5 โมงเย็นอุ้ย
สนใจจะเข้าไปดูในร้านค้าฉันไหม
ฉันมีน้องสาวด้วยนะเนี่ยนี่น้องสาวฉันเองชื่อเจนปะ
โอ้โห ไหนเจนนะ
เจด ชื่ออะไรวะ
ชื่อเจ
เจด
เจเจดเจนเจนเจดอะไรก็ได้หมดอะ
เจด เจดเจดหรือเจนหรือเจด
เจด
เจด
เจดแล้วกัน
ชื่อเจด <laughs> ทำไมชื่อแปลกๆวะ
ชื่อเป็นผู้หญิงด้วยเลย
ต้องไม่น่าใช่แน่เลย
คุณกิฟต์ดูดิของในร้านค้าคุณกิฟต์
สวัสดีจ้าฉันชื่อเจดจ้า ดูของในร้านค้าได้เหรอสวัสดีค่ะ โอ้อยู่จะดู
จินเจ้าใช่ไหมเอาของที่มีเนี่ย
อยู่ดูของในร้านค้ากันเหรอ ขอดูของหน่อยค่ะ
นี่แหละของในร้านค้าที่ฉันมีอยากได้อะไรก็เอาไปแต่
โอ้
creeper อยู่ข้างหลังเธอกำลังจะระเบิดตัวเธออยู่
ให้ไม้16ซื้อที่ขายของเหรอ ไม้16อันแรกที่ขายของครู
ใช่เหรอ
ยินดี ที่รู้จักจ้าฉันชื่อเจดนะ เจดปะวะ
ชื่อเหมือนผู้หญิง
ผู้หญิงอะ
คุณกิฟต์
อะไรเหรอ
creeper จะระเบิดบ้านคุณ
ถอยไปไกลๆถอยไปไกลๆ เขาบอกเขาจะเอาไม้อ่ะแล้วจะให้ที่สำหรับเอาไว้ขายของเขาอ่ะ
เจ้าไม้อะไร
ไม้อะไม่รู้อุ้ยคุณครู ครู
อะไร
นี่มานี่ ครูเขามานี่เร็วๆขอไม้เขาเร็ว วิเข้าบ้านเขามีของขายให้ขโมยไหม
ไหนได้เข้าบ้านขโมยของขายอะ
โอเคโอเคโอ้
โหบาย เช็ดเก้
โอ้ยโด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  โอ้ไม้อุ้ย เจ้าของไม่เห็นใช่ไหม
โดของเขาอีกนะคนดีจริงๆ
โดมา ไม่เสียงเดินขึ้นขึ้นลงลงบันไดวะหรือเขารู้ไหมเนี่ย
อย่าให้ฉันรู้นะ แต่ตอนนี้ฉันล็อกประตูบ้านอยู่
ล็อกประตูบ้านยังไง แค่นี้แหละโอเคได้ไม่มีอะไรละไปแล้วไปไป หมดบ้านละ
ทุเรศมากเฮ้ย
เอาไป
พวกนายไปทำอะไรในนั้นนะฮะ
นั่นสิพวกเธอเข้าทำอะไรในบ้านฉันน่ะ
เออเข้าไปทำอะไรตกลงแกเข้าไปขโมยของใช่ไหม
อ๋อเขา พอดีคุณครูเขาคุณป้าเป้าคุณครูเขาปวดท้อง ก็เลยขอเข้าไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมครูใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ อ๋อใช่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 ถูกแล้วถูกแล้วอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้ว่ามาขโมยของนะตีมือขาดเลยนะอย่าให้รู้
เออครูปวดท้อง นั่นสิรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ว่าเหมือนโกหกเลยอะ
ไม่ได้โกหกนะเราปวดท้องจริงๆเกมบุรีปวดท้องเนี่ยดูดิดูดิท้องอืดนะเนี่ย
เอ้ยคุณครูปวดท้องไหมคุณ
อ่ะตกลงเราปวดท้องหรือคุณปวดท้องนะ creeper ไม่ปวดท้องกับคุณแล้วแหละระเบิดตูมเรียบร้อย เฮ้ย
หรือไม่รู้เลยอะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพวกเธอ ไม่มีอะไรจ้ะไม่ต้องห่วงดิฉันรับผิดชอบเอง
ไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกนี้มันทำ creeper ระเบิด
อ๋อนะคะคุณพี่ขา
ใช่ มันต้องขโมยของในบ้านเราแน่เลยกลับเข้าบ้านไปตรวจสอบดูดิ
เข้าไปสิคะพี่อย่าไปใช้น้อง
เฮ้ยเธอนั่นแหละเธอเป็นผู้หญิงเธอต้องเข้าไปก่อนเข้าใจไหมบอกด่าฉัน
อุ้ย ทำไมพี่ชายเป็นคนแบบนี้ฮะ
ฉันเป็นคนอารมณ์ขึงขังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
อันครูอดรู้ดิ ดูน้องน้องงอนพี่ไว้ดู
เออ
ต่อยตูดพี่ไหมโอ้โห
โดนต่อยตูด โคตรโหดเลย
รุนแรงมากไปดูไปเอาไม้มาซื้อ
ดูดันจริง
ก็มีที่ซื้อที่ขายด้วยอ่ะ
ๆใช่อย่างเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวผมไปขุดหินตรงนั้น้ดีกว่า
ไม ต้องตัดไม้เออครูเอาไหนอะครู อุ๊ย
เอาไผ่เหรอะ
เอานี่ไง
เจอยัง
ต้องปลูกเพิ่มเลยนะเราว่า
น่าจะต้องอย่างนั้นแหละคุณรบกวนด้วยครับ
ถ้าไหนๆตรงนี้พืชตรงนี้เราก็เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ ขอเขาเอามาปลูกไผ่เลยแล้วอุ้ย
แต่ว่าพอทำบ้านเสร็จแล้วดูก็ดูโอเคนะบ้านเขาอาจจะดูแปลกๆหน่อย
ทำไมเรา ค่าฐานะเลยน่ะ
ติดค่าสถานะอะไรอีกซอมบี้ไปอีกเลย
เฟ ฟาติ
อ้อย
แกนฟาติแกนคืออะไรอะ
อ้อย ฮะ
ฟาติแกนคืออะไรคนไม่ดีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยศเหรอ
ไม่รู้อะตัวเหลืองๆเนี่ยโอ้โอ้
อ๋อมันเป็นค่าสถานะของมันน่ะในแต่ละครั้ง
โอ้ยตายตายตาย ทำไมอึ่งเป็นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นเฉพาะตอนที่ขโมยของบ้านคนอื่นเนี่ยนะ
อุ้ย จริงเหรอ
อืม
แล้วเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าแล้วติดค่าฐานะหรือโดนใครเห็นนะ
โดนไป4 นาทีอ่ะกว่าคุณกิ๊ฟจะหายอ่ะ
โอ้ my god เขาเกลียดเราเหรอ
เขาไม่ได้เกลียดเราหรอกแต่คุณเสแสร้งแกล้งทำ
อุ้ย
ใส่นะใส่เดียวได้ใส่เดียวได้ จังหวะนี้คนจริงนักเลงพอ
เอ้า
เออก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ยเกือบตาย
ช่างมันเถอะอ่ะ เราปลูกต้นไผ่ไว้ตรงนี้แหละ
เกือบตาย ปลูกไหน
นี่น่ะจะได้โตขึ้นเยอะๆต้องใช้กระดาษจำนวนมาก
อ๋อโอเคโอเค มองอะไรไม่เคยเห็นคนเดินผ่านอ๋อซอมบี้ตบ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 คุณตายใช่ไหม เป็นไงคอหักตายสนุกไหมคุณ
หนุกมาก
สบายใจเลยฮะเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ซอมบี้เข้ามาในโรงแรมได้ไงอะ
ซอมบี้เดินเกลื่อนเลยดิ
โอ๊ย
โคตรน่ากลัว
ไม่มีอาวุธ
ทำไมอะ
มีซอมบี้อยู่ในโรงแรมอ่ะ อุ้ยประตูไม่ได้ปิดเลยมันก็เลยมาด้วยเสียง creeper ด้วยในโรงแรมอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ทำไมมันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในโรงแรมอ่ะ
สัตว์ประหลาดตัวน้อยตัวยิบตัวย่อยอีกแล้วเหรอ เอ้าอะไรอีกวะ
อู้นั่นไงคะน้องๆอู้
ซอมบี้ตีผมตาย
อู้
ผมรีเลี้ยวออกเลยครับ
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็นชัดเจนมากหัวเขียวๆเป็นโคตรน่ากลัว
โอ้ย เฮ้ของมั่นครู วางของมั่นครูให้นะเนี่ย
ขอบคุณมากครับอาริกาโตโกไซมัส
วาง เก็บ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  โอ้ เรา
มาเป็นเพมาเป็นไอ้นี่เลยโจโจ้เลยเล่าล่าเนี่ย โจโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษไปละ
อันนี้เก็บไปก่อนเลยก็ได้ ไม้11 อัน ตึกไอ้ที่ขายของต้องใช้ไม้เยอะกว่านี้นะ แล้วว่าแต่เขาจะให้ของเราไหมเนี่ย
อ่าฮะ
เขาต้องให้อะไรเรามาปลูกไงดิ
นั่นน่ะสิ เขาต้องให้อะไรเรามาเพิ่มหน่อยแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ว่าแต่ถ้าเราขายของใครจะเป็นคนได้ตังค์
ผมว่าไม่รู้เหมือนกัน
ครูหรือเรา
คุณหรือเปล่าคุณเป็นคนขายดิ
สงสัย
ได้เหล็กมาเพิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเผาเหล็กก่อน ดูซิว่าพอเราเผาเหล็กแล้วเราจะได้อะไรกลับมาอุ้ย
อุ้ยตกใจ
เป็ด
เฮ้ยเราเข้าไปเอาของออกมาจากโรงแรมดีไหม ซื้อของมา
เออเราก็ว่ากันแหละเราไม่กล้าเข้าไปเลยเนี่ย
เอาไงดีอะกู้ ของมาจากโรงแรมดีคุณครูมา
ได้
โอ้ย มากัดมือ
กำ
มา
เอาของมา รอเหล็กเผาเสร็จก่อน
ข้างบนมีเปอร์ไหม
creeper อยู่ใช่ไหม เออ คุณตายอ่ะ
ตายสิ บ้านเป็นรูด้วยอ่ะโรงแรมเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเกบุรี
แล้วเราจะรับผิดชอบยังไงโรงแรมเขาพังอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาก็มาบ่นคุณเองเลยนะ
อ๋อไอ้คนพวกนี้มันทำบ้านเป็นรูดีไม่ค่อยรูใหญ่มากนะเนี่ย
โอ้โหถ้ารูใหญ่มากก็ซวยดิครับ ถือซะว่าเปิดประเดิมใหม่แล้วกันลุงบ้านลุงก็เนี่ยปีนขึ้นอย่างเงี้ยเวลานอน
หน
เวลาจะขึ้นไปนอนก็นอนลำบาก
บันไดขึ้นชั้นบนก็ไม่มี
โคตรลำบาก
พัง ไปรีบไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเรียกค่าเสียหาย
ลุงคนบอกว่าลุงคงคิดในใจแบบว่า แม่งเอ้ยทำโรงแรมตูแบบช้ำใจไม่พอไม่เอาคืนยังไม่พอนะเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดคือ มันไม่ยอมสร้างบันไดขึ้นต่อไปข้างบนด้วย
ใช่ใช่ใช่
มาคุณเอาเหล็กไปแล้วเหรอ
ยัง
เนียนเลย ยังอะไรมี9อันเหลืออยู่3อันเนี่ยเนียนเลยนะ
ครูนอนเรานอนแล้วนะ
เออ
เอ้ย
สบายแล้ว
เอ้ย รุมเบิกฟ้า
นกกาโวยบิน
มา คุยโอ้โหซอมบี้ครูมาว่าแต่จะไปดูดีกว่า quest เราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ย มีซอมบี้จะทำร้าย ลุงนักผจญภัยโอ้ย
นี่ไง
มีซอมบี้จะทำร้ายลุงนักผจญภัย
ไหน
ลุงมันปกป้องลุงเอง
นี่ไง คุณกิฟเอาไป
โอเค อ๋อ
รับดาบไป
จะมีซอม แต่นี่ ทำไมเราไม่ได้ฆ่าอะไรเลยเหรอ
ก็คุณยังไม่ได้ฆ่าใครเนี่ยผมฆ่าไปแล้วเยอะนะ
เกลตันเราก็ไม่ได้ฆ่าเหรอหรือต้องห้ามตายครูมาดูดิมาเช็คดิว่าทุกอย่างขึ้นศูนย์ไหม
ของผมเหรอเดี๋ยวดูให้ ผมมีฆ่า skeleton ไปทั้งหมดกี่ตัวกี่ตัวแต่กี่ตัวละ
โอ้ย
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
คือจะแย่ซะแล้ว ยูริฟ เกือบจะแย่ซะแล้วเฮ้ย
ดีนะที่คุณยังปลอดภัย
เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ยค้างอยู่แล้วเก็บไม่ได้นะ
นะทำอะไร
โอ้ยตกใจอยู่ตะโกนอัดหูทำเพื่อ
ทำอะไร
เนี่ยคุณไม่เห็นเหรออะไรลอยอยู่ที่พื้นอ่ะ เห็นปะ อ้าวกูเข้าได้อ๋อของเราเต็มขอโทษ
แปลกดี
โอเคเก็บของก่อนปึ๊บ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 
เอาเก็บของด้วยฝากเก็บของ
กล่องกูก็มีไปเก็บของกูว้าว
เอาละโอเคเก็บ
เดี๋ยวเราเอานี่ออก
เฮ้ยบีธนูติดค่าสถานะด้วยนะ
นี่ขอมานี่
ขนแกะก็มาว่ะ
เตาเผา เอาเป็น
อ่ะคุณกิ๊บอ่ะเหล็ก3 อันเอาไป อ่ะเอาไปเหล็ก3 อัน
เอามาใหม่อ่ะ
คุณอะไรเอาเก็บไว้เลยผมยังไม่ใช้ตอนนี้ผมตายรัวๆขนาดนี้คุณยังจะให้ผมฝากไว้กับผมอีกเหรอ
อ๋อ เออจริงจริงจริง เราจะ
จะ
เอาไม้พูด ไม้โอ๊กตัดที่ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ได้มั้ง
ปลดล็อกอาชีพเบล
กินเป็นไร
ไม้ไหนที่คุณหาเนี่ยใช่อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ
ไม่เอาไม้นี้
ไม้นี้ป่ะ นี่ใช่ป่ะ
หา ไหน
นี่
เออเอามาไหนดิ
อ่ะเอาไปมีอยู่3 อัน
โอ้โหเยอะจริงๆเลย ไม่น่าพอ
มาเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มให้
ไปเอาไม้จากตรงนั้นมารวบรวมตรงนี้
ตัดใบตัดใบตัดใบทำลายป่า
สร้างบ้าน แต่เขาน่าจะให้เรา ปลูกต้นไม้เนี่ยนี่มันหลายวันแล้ววันที่9อะไรไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรเลยเนี่ย
ใช่เราไม่ได้ปลูกแต่ว่าเราผมเอาสายวาง sapling ไง วางรัวๆเลย
เดี๋ยวนะ ก็
เออเออ
หวานเอาละเตรียมพร้อมไปตัดไม้เพื่อจะเอามาซื้อของจากยูรีฟ
ยูรีบ
เฮ้ยไม่ได้จะเดินออนลืมโทษ ไม้ตัดไม
โอเค
้ ไม้จะ ที่เนี่ยสามารถนอนกลางวันได้ด้วยนะคุณครู
จริงดิ
ง่วงๆอยากนอนกลางวันก็นอนได้อ่ะ
อ๋อ
แปลกดีอ่ะ
สุดยอดเลย นอนกลางวันนี่ก็หลับสบายเลยนอนอิ่มเลยแช่แวบแช่แวบเลย
นอนกลางวันแล้วก็ไปโผล่อีกวันต่อมาได้เลย
เช็ดเคโคตรว้าแบบ Doctor Strange
ถามว่าเอาชีวิตจริงจะไปนอนอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้นะแต่เพราะดาวดวงนี้มันไม่ดาวไม่ใช่ดาวปกติ
ถ้านอนแบบนั้นเขาเรียกว่านอนแบบขี้เกียจ นอนแบบจอมขี้เกียจแล้วนะ
ดูรีฟนายยังขายของอยู่ใช่ไหม ว่าแต่ เจดเขาขายอะไรอ่ะ Nice to meet you too ฟา ฮะ flower a flower
อะไรเขาต้องการดอกไม้เหรอ
looking for a flower right now เอาดอกไม้มาให้ฉันหน่อยสิ ดอกไม้เหรอแป๊บนึงนะ
เอ้ยคุณกิฟต์
คืออยากได้ดอกไม้อ่ะ
บางทีคุณกิฟต์เวลาตัดต้นไม้อะถ้าได้แบบอะไรกลมๆอะไรแปลกๆพวกนั้นน่ะสุ่มได้นะมันจะ search หาของ drop ให้เราเมื่อกี้ผม drop ได้นี่มา sugar
สี กลมๆคืออะไรอ่ะ
เราตัดไม้โอ๊กแต่มันสุ่มได้อะไรมาก็ไม่รู้จากกิ่งมัน
ดำๆน้ำตาลตาลมะ
เออ
รังนกมันคือรังนกคุณครู
อ๋อพอ search แล้วไม่น่าได้ sugar มา
เจฉันเอาดอกไม้มาให้อ่ะโอ้ดอกไม้เหรอจ้าไหนดูซิ อันนี้ได้ไหมอ่ะเธออย่าเดินหนีฉันดิ เฮ้ยดูสินะฉันชอบมันนะดอกไม้สวยจังเลยขอบฉันเหรอจ้า
อ๋อเช็ดเค
อะไรน่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
The Goose เนี่ยดีมากเลยละจ้ะโอ้เดี๋ยวฉันจะเปิดร้านขายเมล็ดให้เธอนะจ๊ะพี่จ๊ะ
เปิดร้านขายเมล็ดด้วยเลย
จริงปะ
มีเมล็ดขาย ป่ะ
That love come from farm
อ๋อ
ไม่เปิดเหรอ เอ๊ะ You make
หรือมันชอบฟาร์มเราหรือเปล่าหรืออะไร
เอ้า ไม่รู้คุยกับพี่ชายก่อนซื้อของ ดอก
ต้องการอะไรจากร้านฉัน
ฉันหนูขอซื้ออันนี้ค่ะ
ถืออะไร
เนี่ยที่ขายของ
โอเคมีเงินพอเหรอ
เพราะมีค่ะมีอันนี้
ดีมาก very good
หนู วางไว้ตรงนี้นะคะ
ได้
นี่วางตรงนี้เอาไว้ขายของ
โอเค
โอ๊ยอุ้ยไก่
ไก่ซอมบี้คุณถอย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 
ไก่ อุ้ยไก่ตาเหลือกโอ๊ย
คุณคิดป่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยมันตัวคุณเหลืองๆแล้วอ่ะ
ผมติดค่าสถานะคนโง่
เราขายของก่อนดีกว่าครู
คุณขายไปเดี๋ยวเราไอ้นี่ต่อตัดไม้ต่อ
ไม่รู้ขายอะไรได้บ้างอ่ะ มันฝรั่งขายได้ไหมนะ ลองขายดูก่อน
อุ้ยโดนอะไรตีปะ
สัก20 อันได้โอ้ ขาย
ดีดีดี
เราขายแล้วตอนนี้ตังเรามีศูนย์นะไม่รู้ว่า ขายแล้วนอนไปตื่นมาตังจะมีเท่าไหร่
ใช่ใช่
น้องเตรียมทำแปลงผักอะไรของเราด้วย
โอ้ยผมติดค่าสถานะตาบอด
กูตาบอดอีกแล้วอ่ะโดนไก่จิกตาเปล่า
โอ้ไก่จิกเด็กตายบนเคยได้ยินแต่สุภาษิตไก่จิกเด็กตายบนปากอกอันนี้ไก่จิกเด็กตาผู้ใหญ่จนตาบอดเลยนะ
ใช่ใช่ ไก่จิกตาจนตาบอด
โอ้ย ไก่แม่งเถื่อนจังวะ โอ้ย
ทำไมดีก่อนก็ได้
โอ้ย โอ้ยมืดมองไม่ค่อยเห็นทาง
เอ๊ะข้าวนี่มันปลูกได้ไหมเนี่ย
เกม โอ้ย โอ้ย
สี
โอ้ยจะตาย
ซีฟอร์มช็อป
ตอนนี้ติดค่าสถานะซอมบี้ เกมบุรี เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยล่วงลงมาข้างล่างละ โอ้ยโอ้ยโดนซอมบี้ต่อยเหือ